สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมานะคะ อิสลามเขา
วันนี้
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเนี่ยเอาอะไรมาเนี่ยสั่งของมาอีกแล้ว
วันนี้นะคะเราจะ ใช่ อันนี้ของน้องเหรอ ที่ใส่อันนี้เหรอ
ไม่ ไม่ไม่ของน้องก็ต้องเหมือนหนูดิ
เอาเหรอ ฉันนึกว่าเขาใส่อันนั้น
เอาไปดู เราจะเอาไปให้น้องมุก
ฝาแฝดแล้วทำไมปิดห้องฉันล่ะ
แฝดคนละฝา ไปจ้า
แฝดคนละเบ้าเลยล่ะ
มีเจ้าที่เดี๋ยวบ้านเนี่ย
อย่าบูลลี่หมูแคะ ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นหมูแคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่
ไก่ฮิปโป ไป ตาเอ
ห้องเหม็นเอ้ยห้อ๋ง
อุ้ยตกใจ วันนี้พี่หมิวเอาอะไรมาให้น้อง
รองเท้าค่ะ
รองเท้าคุณแตะนะคะ ห้ามเรียกว่าอีแตะนะคะ ไม่สุภาพ
รองเท้าแตก
นี่คือเป็นรองเท้าที่สบายๆนะไหนพี่หมิวเอามาดูดิเป็นไง
อย่ามามองดีเจ จี ทู แบบนี้
เอาเป็นอะไร
เขิน เขินกล้องไง
อ๋อเขินกล้อง
นี่ขนาดไม่ใช่ production กล้องซัมซุงมาคงมาเขินเลยอ่ะ
อาบน้ำเปล่าเนี่ยยังไม่อาบน้ำ
อาบและ อย่าบูลลี่กัน
อุ้ยคนนั้นอาบน้ำได้ยังเนาะ
นี่น่ารักไหม
ไหนดูดินี่นะคะที่สั่งมาพี่หมิวกับน้องมุกสั่งมา
เต้ว
ก็ได้คนละคู่ จริงๆแค่หลักสิบ
ถูก
ราคา ถูกมากแล้วก็นิ่มมากพี่หมิวลองนี่ลองลองแบบบิเนี่ย อย่างเงี้ยให้เพื่อนๆดูดิลองให้เพื่อนดูดิว่ามันนิ่มไหม มันนิ่มนะ แล้วมัน มินิมอลเนาะ
soft and minimal and
เฮ้ยมันก็น่ารักนะใส่แบบเก๋ๆได้ค่ะโอ้ยแล้วคนนี้นะคะ
ใส่เป็นมินิมาร์ทก็ได้เซเว่นอีเลฟเว่น นี่ทุกคน
คนนี้ลองรองเท้าหรือยังคะอับดุล อับดุล
หืม
อับดุลลองรองเท้ายัง โอ้ยเป็นภาษาใบ้ไปแล้ว
อาจจะยัง
คือสั่งมาแบบมันสั่งหนึ่งคู่ได้สองคู่ก็เลยแบบเอามาไซส์เดียวกัน
ฉันฉันก็ได้เลยไงอันนึงอ่ะ
แต่พี่หมิวก็ใส่ได้พอดีเลยใช่ไหม
ใส่ดูได้ไหมแต่ว่าเล็บไม่ได้
อ่ะอ่ะใส่ใส่ใส่
เล็บไม่ได้ทำทุกคนอย่าว่ากันนะ
อาจารย์ไหน
แล้วโอ้โห
เอาถ่ายหน้า
ยังไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวมาลอง นี่สวยอยู่นะ ขับผิว
เอ๊ะเดี๋ยวจะไปขับ เอ ที วี ใส่อันนี้ไปขับ เอ ที วี
เอ ที วี อะไรไป
อยาก
กลับห้องจบไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อับดูได้ อ้าวถือรองเท้า
เผลอตาย
น้องมุกใส่ได้อยู่แล้วนะคะนี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย